ถามนิดนึงทำธุรกิจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับธุรกิจเสื้อผ้า
ดีอะค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีเอเชียทีคกับสยามสแควร์วันนะคะก็พัฒนาเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับอันนี้ธุรกิจของเรา
3 ปีอะค่ะตั้งแต่
ครับ
2012 กำลังจะ3
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ผลตอบรับดีครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆเราเริ่มต้นจากเล็กๆอะครับก็เริ่มต้นจากขายในเน็ตอะไรเงี้ยครับจนก็ตอนนี้ก็เปิดหน้าร้านเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ
จะมีขยายธุรกิจยังไงบ้างคะ
ขยายธุรกิจนะครับก็จริงๆอยากจะเปิดหลายๆร้านนะครับนั่นคือความตั้งใจแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะทำธุรกิจอีกหลายๆอย่างโอ้ยครับผม
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่อย่างแล้วคะที่เราทำอยู่
ก็คือตอนนี้มีร้านเสื้อผ้าใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆจะเปิดร้านเสื้อผ้าอีกแบรนด์หนึ่งด้วยแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำครับ
แสดงว่าเราจริงจังหันมาเอาดีด้านเสื้อผ้าเต็มตัวเลยไหมเนี่ย
ก็จริงๆนอกจากเสื้อผ้าแล้วเราอยากจริงๆเราอยากทำอาหารเสริมด้วยแต่ว่าตอนนี้กำลังระดมไอเดียอยู่แล้วก็กำลังเตรียมไปทำคิดว่าปีหน้าน่าจะเสร็จ
เออ
ใช่
จะมีลายใหม่ๆออกมาไหมครับปีหน้าใครเป็นคนออกแบบ
มีค่ะ ถ้าสำหรับ Sugar Mustache ที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็มีลายใหม่ๆ คอลเลคชันใหม่ๆ เรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบรนด์ใหม่ก็จะเป็น คือต้องติดตามแน่ๆ แล้วก็คือธุรกิจคือเหมือนพวกเราทำสนุกอะค่ะ พอมีความสุขทำมัน แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำแบบคิดใหม่ๆ เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแบรนด์ใหม่นี้เสื้อผ้าจะแตกต่างจากอันเก่าหรือเปล่าคะ
แตกต่างจากทุกอย่างที่เคยเห็นบนโลกใบนี้เลย
เออเป็นยังไงคะพอบอกได้ไหมคะ
ไม่ได้ <laughs> ต้องติดตาม
อันนี้คือใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
ใช่ค่ะ
ครับแต่รับรองว่าแปลกแน่นอนแปลกอยู่แล้วครับ
เห็นแล้วต้องแบบ เฮ้ย อย่างนี้เลย
ส่วนเรื่องอาหารเสริมของเราเราจะเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงเอ่ย
ครับ
ก็ตอนนี้จริงๆกำลังทำอยู่นะครับแล้วก็พวกนี้เราก็ต้องใช้ระยะเวลาเพราะว่าอย่างอาหารเสริมเนี่ยก็ต้องทดลองกินเองจนกว่ามันจะได้ผลที่ดีที่สุดเราค่อยเปิดตัวแล้วก็จำหน่ายครับ
ใช่
ครับ